โขงยังหลั่งริน ความศรัทธานับถือพญานาค ยังคงไม่มีวันสูญสิ้นจากแดนดินถิ่นอีสาน
เพิ่นบัญญัติจาไว้ว่าคนนั้นในศาสนา ว่ามีโดยนางเจ้ามุจลินนาคานี วังน้ำแม่นาทีนางเขา มีองค์เจ้าพญานาคตนใหญ่ของสถานนี้ไว้เป็นเงาได้เล่าขานใต้บาดาลสายทานกระแสสินน้ำว่าองค์มุจลิน พรหมจรรย์เลิศเด่นบำเพ็ญเพียงสืบสร้างกระจ่างแจ้งพร้อมสวัย นาคราชให้ผู้แจ้งส่องซ้อละงานมีพังพานเจ็ดเสียนได้แพ้ปกสู้ไว้ ไทยมันอาจหานลำให้ลองเบิ่งกูบ่เก่งกลัวย่านสีน้ำเมียนให้หมดมวย กูเตรียมด้วยอำนาจบารมี
เดี๋ยวจะพาย้ายเดี๋ยวสุดท้ายผมจะพาย้ายไปนู่นเหมือนเดิม
คุณพระพุทธ โบ สาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตามพระธรรมที่ได้นำคำสอนมา ที่ได้นำคำสอน โบ สาคุณพระสงฆ์ โบสาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ทายา นาเช นาคานามามิยา งพระเศียรที่ มัง นะโมปนทายามาโอ บำเพ็ญทรงศีลทางสะโบกธรณี มหานาที สิริโชมอันงดงาม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที บังเกิดมีพายุฝนอันแห้งกล้า ณจุดเวลาในการระบาดนา บาดี ละตายล้นใสปากจองน้อง พุทธาคม เกียรติจำน้องบรอตา ก็ละอายเงินโซยนเกตแก้นเจ้าโอมุนีเจ้าพระ สมในใจมโนแขกแสดงกายปกแทนพระผู้มีพระภาคเจ้า ปกครองเข้าศาสนา เป็นเวลา โอ้ย ละนา โอเดข้าผู้ฟัง ได้ยินฟังความไฟตั้งอยู่ดังนี้ ได้ยินฟังข่าวที่เป็นข่าวโต พอผู้สันพระ พุทธองค์ เสด็จมาอยู่กำทางวัดโพธิ์เตาหลอน องค์พระมาโปรดภัยทั้งลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อหับ ทาง โอเดข้าผู้ฟัง ได้ยินฟ้าความไฟตั้งอยู่ดังนี้ ได้ยินฟ้าข่าวที่เป็นข่าวโต พอ ผู้สันพระ พุทธองค์ พอผู้ทรงฤทธาบารมี พอ ที่ต้นไทรละทานพระโคดม จะนอ บ่ว่าผู้ทรงองค์แก้วมณีนินโลกประเสริฐบ่ได้ผ่านผู้ฟังอื่น ขั้นได้ยินเสียงลำห้องลำลาวกอง เสพลำไม่สาวลำไม่มีป่านหางไม่ดู เสพคนโซ สาวคนโซ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับ